มาแล้วเหรอ เอ๊ะ แต่ดู
โอ้โหร้านตัดผมกลางนา
ให้พี่เลย ครับ
ของแท้
เงินนะ ของเสร็จใช่ปะ เงิน อยู่กับพี่
ช่างตัดผมเคลื่อนที่นะครับ
ธงเซตดี เทคดีนะดอกเตอร์
หูเอาออกนะหู
ออกไหม
เอาออกข้างหนึ่ง
โอเค
เพราะว่าพูดแล้วเรียกไม่ค่อยได้ยิน
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม เอาออกไหม
ออกไหม ฝั่งนี้เนาะ
เอาออกไหมล่ะ
ออกฝั่งนี้
ไม่ออกอ่ะ <laughs> ดูดิเหงื่อโอ้โหเสื้อคุมช่างเราสุดยอดนะฮะ
ร้อนเลย
ไขมันละลาย
ละลายไขมันเลย
โอ้ใส่อย่างนี้สัก3 วันนี่น้ำหนักลดนั่น ใส่แบบนี้ดีกว่ามั้งดูเหงื่อใช่ไหมนี่เปียกเลยนี่ โอ้ยตัดเสร็จแล้วอาบน้ำเลยนี่ เอาเอา
ตัดที่สี่ก็เรียนดี
โอ
ทางนี้แบบนี้
้
นี่ ไม่เจ็บบัดเลย ชงเทสดี
เทียตัดแล้วเหรอ ใครตัดให้
ร้อน
เหรอโอ้โหนี่ช่างคนนี้ตัด
ของแท้
ของแท้นะครับ
เนี่ยเป็นบริษัท
มันน่าแป๊กเนาะ
มาตรงนี้ถอดเสื้อ
เอาเกี้ยงๆหน่อยนะ
ครับผม
โอ้โหแบบ ดูดิเหงื่อ
เปลือมัดเนาะ
ไขมัน
หัวสวย
หัวสวยเหรอ
เอาสิ นี่
บรรยากาศการ
เอาของ
ตัดผมริมไร่ริมนา บูสุดยอดเลย
เทสดีนะรอดู ใส่นี่ไหม นี่ใส่นี่ไหม
ไม่ใช่หลับแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่หลับเนาะนึกว่าหลับแล้ว
จะหลับแล้วจะหลับแล้ว
โอ้โห
ลูกค้าจะหลับแล้ว
ไขมันของแท้ <laughs> สุดจริง เฮ้ยดูดีละเท่ละ ออกแบบทรงผมเป็นไหมนี่ ออกแบบทรงผมเป็นไหมนี่
ไม่เป็นครับ
ตัดทรงอะไรเป็นบ้างนี่
เยอะอยู่
เยอะอยู่เหรอตัดให้พี่แบบหล่อๆเลยได้ไหม
ได้ครับผม
เอาแบบยังกับแบบดาราฮอลลีวูดเลยอะ
อือหือ
ทอมครูซอะแบบนี้เลยได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
เอา
ง่ายง่ายสุดคือทรงสี่แยก
<laughs>
คืออะไรทรงสี่แยก
คืออะไร
ตัดผ่ากลางอะนะ โอ้ดีมากเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องถอดหมวกกันแหละทำงานก็ใส่หมวกทั้งวี่ทั้งวันอะ
อืม
<coughs> เป็นไง <coughs> ทำไมตาปลือๆแล้วลอยๆแล้วจะหลับแล้วเหรอ
<laughs> ครบนี่แหละ
เออ <coughs> นี่ดูมุมกว้างนะฮะตัดผม ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ ตัดผม นอกสถานที่นะครับ นี่มีเพื่อนให้กำลังใจด้วย
ตัดหน้าไม่ตัด ยังไม่ถึงไหนหัวตัดแล้วนะหน้านะ
ข้างหน้าเอาไว้เหรอ
ไม่ตัดนะ
นี่มีการไว้ข้างหน้าด้วยเป็นไง ยัง เป็นยังไงจะเอาไว้ตรงไหนข้างหน้าเหรอ
มีหนวดด้วย
มีหนวดด้วย <laughs> ในหนวด โอ้
เสื้อแต่ง
เสื้อแต่ง เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็ใสแล้ว ฟีบฟีบแล้วก็ฟีบปัดฝุ่น นะ โอ้ไขมันย้อยหยดหยดย้อย ดูดิ <laughs> เสื้อแต่งโอ้ เสื้อแต่งนะฮะ พี่มันไปเอาเบอร์ลอง ฮอบนี่ ช่างนี่ผมตัวเองนี่ใครตัดให้เนี่ย
ตัดเองครับผมครับผม
ตัดเองเหรอ ส่องกระจกตัดเหรอ
ครับ
โอ้
ข้างหลังให้แม่ตัดให้
ข้างหลังให้แม่ตัดให้
ใช่ครับผม
โอ้สุดยอดเว้ย พี่ก็เคยตัดเองเหมือนกัน
ได้ไหม
ออกจากบ้านไม่ได้เป็นเดือนนะ <laughs> ไม่กล้าไปไหนเลย <laughs> ตัดได้นะ แต่ว่าทรงออกแบบไหนมันอีกเรื่องนึงนะ <laughs> หมดสภาพเลยนะ โอ้อย่าหาทำนะ มันไม่ใช่แบบทำกันเป็นง่ายๆนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ไม่ไฟเห็นอ่ะ เดี๋ยวส่องไฟให้ด้วย
ขอบคุณครับ
พอดีแบบมืดด้วยนะฮะ เริ่มละ เริ่มมืดละ นี่ น่าตัดโล้นนะ จะได้ไม่ต้องแบบตัดบ่อยเนาะ
ใช่ไหม
เอาไหม
บัว
ไม่บอก
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาโล้นบ่
ไม่บอก
โอ้เอาโล้นเลยแล้วทีเดียวเลย โล้นแล้วก็ตัดทีเดียวไปเลย
เท่นะ skinhead เนาะ skinhead
skinhead ไปเลย นี่พออาจจะทำ skinhead เลยก็ได้มั้งทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบ ไง อย่างน้อยนี่เดือนละครั้งกับตันนี่ รอลุ้นรอลุ้นว่าออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ
ปุ้ยกินแล้วบอกพี่ปุ้ย ข้าวปลากระป๋องนี้
นี่ <laughs> อย่าหลับนะ หงายหลังลงคะนานะ <laughs> ลงคะนานะทำไปเล่นไปนะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ คอตกตุ๊บเลยได้แบบนี้เลย กิ่งลุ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 งลงน้ำ เปียก สาบเอาละใกล้ละใกล้ละ โอ้
ใกล้รับแล้ว
หล่อจังเลย ชอบแบบนี้ไหม เห็นยัง ยังไม่เห็น
พอเนาะ
พอแล้ว ไหน
โอเคนะ เช็คเช็คเช็ค
โอ้ย ยัง หูยังไม่ออกนี่ เอาออกก่อนหูนี่
ตกใจ
<laughs> หูยังอยู่เลย ยังไม่ออกเลยหู
ออกข้างนึงเนาะ
เอาหูออกก่อน
ข้างนึง
อ่ะ เสร็จ สวยแล้วแหละ โอ้เก็บเรียบเก็บเนียบ นี่ ดูตัดผมจน พระจันทร์ออกแล้วนะฮะ <laughs> พระจันทร์โผล่แล้ว
โอเคครับผม
โอเค เอา ขอบคุณครับพี่อู มาเรียบร้อยแล้วไปอาบน้ำมานี่ ขอบคุณครับไหว้ดีๆหล่อๆหน่อยสิ โอ้โหคนเรา ไปเดี๋ยวเอาตังค์กับแม่ให้พี่อูด้วย ไหนดูดิ โชว์หน่อยม้วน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 โชว์หน่อย ไอ้หมุนหมุนหมุนนี่นี่โอเค bye bye <laughs> โอเคฮะเรียบร้อยดี ตัดผมเรียบร้อยคลิปนี้สวัสดีครับ